สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งในคลิปรีวิวรถยนต์ที่ทุกคนรอคอย โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหารถตู้สำหรับครอบครัว หรือเพื่อการพาณิชย์ที่มีคุณภาพคุ้มค่าและทันสมัยรถที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Toyota Hiace ปี 2025 รถตู้ยอดนิยมที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการขององค์ผู้ใช้หลากหลายกลุ่มทั้งผู้ประกอบการครอบครัวใหญ่ และผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่แข็งแรง และทนทานเราจะมาดูรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับสเปคฟีเจอร์การออกแบบสมรรถนะ และความปลอดภัยของ Toyota Hiace รุ่นใหม่นี้กันอย่าง ครบถ้วนเพื่อให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ Toyota Hiace 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถตู้ขนาดใหญ่ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก และสิ่งของที่หลากหลายดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถเน้นความเรียบหรูแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแรงและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนด้านหน้าของรถถูกออกแบบใหม่ ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าและไฟหน้าใช้วัสดุคุณภาพสูง พร้อมไฟเลดที่ให้ความสว่างอย่างชัดเจนในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hiace 2025 ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ทุกที่นั่งมีความสะดวกสบายสูงสุดเบาะโดยสารรองรับทุกสรีระไม่ว่าจะเป็นการโดยสารระยะสั้น หรือการเดินทางไกลระบบปรับอากาศแบบแยกโซนให้ความเย็นทั่วถึงทั้งคันวัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มนวลและเพิ่มความรู้สึกหรูหรา ภายในยังมีช่องเก็บของมากมายเพื่อรองรับการใช้งาน ทั้งในชีวิตประจำวันและในการเดินทาง หน้าจอแสดงผลกลางรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ จากสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายระบบนำทางแบบ GPS และระบบสั่งการด้วยเสียงช่วยให้การเดินทางสะดวก และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB และช่องชาร์จไฟให้ครบทุกที่นั่งเพื่อรองรับความต้องการในการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Hiace 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ใหม่ ที่ให้กำลังแรงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม มีให้เลือกทั้งระบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของผู้ซื้อระบบช่วงล่าง ได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่ได้อย่างมั่นคงทั้งบนถนนในเมือง และนอกเมืองแม้จะบรรทุกหนักก็ยังควบคุมรถได้อย่างมั่นใจพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองไวทำให้การควบคุมรถง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่จำกัด ระบบความปลอดภัยใน Toyota Hiace 2025 ก็ได้รับการยกระดับขึ้นอย่างมาก ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย เชิงป้องกัน เช่นระบบเตือนก่อนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบคันได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น หรือที่จอดรถแคบ สำหรับผู้ที่ต้องการใช้ Toyota Hiace 2025 เพื่อการพาณิชย์ เช่น รถตู้โดยสาร สาธารณรถ รับส่งพนักงานหรือรถท่องเที่ยวขนาดใหญ่ Toyota ก็มีเวอร์ชันพิเศษ ที่สามารถปรับเปลี่ยนภายในให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเบาะเพิ่มเติมชั้นวางสัมภาระหรือแม้กระทั่งการติดตั้งระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง